สวัสดีค่ะ
ม.2/1
ค่ะ
ครับ ก็ นักเรียนครับวันนี้เป็นคาบเรียนสุดท้าย ที่เราได้ เริ่มลงเรียนในรายวิชาคอมพิวเตอร์ นะครับ จากเทอมที่2นี้ เราได้เรียนการสร้าง PowerPoint นะครับการสร้าง PowerPoint เริ่มตั้งแต่ว่า รูปร่างหน้าตาประโยชน์นะครับเรานำไปใช้ทำอะไร นะครับจน ที่ครูให้งานพวกเราทำกำหนดหัวข้อให้แล้วนำไปสร้าง วันนี้นะครับจะเป็นการสรุป จากงานที่พวกเราได้เรียนมา จะให้เพื่อนมานำเสนอ จากเรื่องที่มอบหมายให้ทำนะครับ มานำเสนอว่าสิ่งที่เราได้ทำไปในเรื่องนี้ทำ ไปแล้วนี่นำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับก็เชิญกลุ่มที่1นะครับ เป็นรายบุคคลใช่ไหมครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการและสวัสดีคุณครูค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุนิติสร้อยโพ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ การสร้างโปรแกรม PowerPoint ค่ะ เรื่องที่หนึ่ง ประวัติส่วนตัวของดิฉันนะคะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุนิติสร้อยโพ ชื่อเล่นชื่อนิว อยู่โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์ เป็นนักเรียนชั้นม.2/1 ค่ะ ที่อยู่บ้านตาดบ้านเลขที่ 454 หมู่ 1 ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ รายวิชาที่ดิฉันชอบ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และคอมพิวเตอร์ค่ะ อาชีพที่ชอบ อยากเป็นแพทย์ และครูข้าราชการค่ะ แรงบันดาลใจคือเพื่อนที่จริงใจต่อกัน และการได้กำลังใจจากคนที่เรารักและคนที่รักเราค่ะ ละครที่ชอบ แรงเงา พบรัก พราว สวยเลิศเชิดโสด หงส์สะบัดลาย ทรายสีเพลิง สามีตรีตาค่ะ ภาพยนตร์ที่ชอบ ฟรอเซ่น คุณนายโฮ คอฟฟี่พลีส แก้วนี้หัวใจสั่น ฮอร์โมน วัยว้าวุ่น เพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนค่ะ อาหารที่ชอบ ต้มยำกุ้ง ส้มตำ ยำรวม อาหารไทยทั่วๆไป สปาเกตตี้ พิซซ่า แล้วก็ซูชิค่ะ สีที่ชอบ สีม่วง สีฟ้า และสีเขียวค่ะ นิสัยส่วนตัว ขี้น้อยใจ แล้วก็เอาแต่ใจนิดๆค่ะ งานอดิเรก ร้องเพลง อ่านหนังสือ แล้วก็ดูหนังฟังเพลงค่ะ สิ่งที่สนใจคือการเรียน ครอบครัว เพื่อนๆ และสิ่งที่ตัวเองอยากทำค่ะ เพลงที่ชอบก็มีดังนี้นะคะ เยาวราช ฝุ่น กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม แล้วก็อีกมากมายค่ะ นี่คือรวมภาพเพื่อนๆของดิฉันค่ะ จากการที่ดิฉันได้เรียนเกี่ยวกับโปรแกรม PowerPoint จากคุณครูสะอ้านเมืองผา ดิฉันก็ได้นำไปใช้ในหลายๆวิชา เช่นภาษาอังกฤษคือการนำเสนอ ข้อมูลเกี่ยวกับ comparative and superlative ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้เพื่อน คนที่สองครับคนที่สอง นักเรียนสังเกตดูด้วยนะครับ เพื่อนที่เขาสร้างโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมา ในเรื่องเดียวกันเนี่ย ในเฟรมแต่ละเฟรม มันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าอะไร แต่ละคนจะมีจินตนาการไม่เหมือนกัน คือเอาภาพ เอา ตัวอักษร แต่ละอย่างแล้วแต่ใครจะคือมันแต่งได้นะครับ ฉะนั้นนักเรียนเวลาฟัง present ไป นักเรียนดูหน้าต่างของแต่ละเฟรมที่เขาทำขึ้นมานะครับ ทุกคนสามารถที่จะทำเหมือนกันได้ ก็คือแต่ละคนสามารถที่จะสร้างได้ในหลาย ๆ รูปแบบ คือการนำไปใช้กับรายวิชาที่เราสอน อย่างเช่น วิชาสังคมศึกษา อยากให้เราอาจารย์อยากให้เรา present เรื่องประวัติพระพุทธศาสนาอย่างนี้ใช่ไหมนักเรียนต้องนึกถึงแบบประวัติพระพุทธศาสนานี่ ต้องจินตนาการแล้ว หัวข้อเป็นยังไงรูปภาพเราจะเอาตัวไหน เข้าไปใส่ใน PowerPoint ตัวหนังสือควรจะเป็นหนังสือแบบไหนใช่ไหม นักเรียนก็นำไปใช้ได้นะครับ ในรายวิชาพละศึกษา การ สมมติว่าเล่นการเล่นฟุตบอลอย่างนี้ นักเรียนต้องนึกถึงแล้ว รูปฟุตบอล เสร็จแล้วก็นักเตะบอลใช่ไหม การที่จะทำเป็น PowerPoint ขึ้นมาเนี่ยนักเรียนก็นึกถึงแล้วทีนี้ไปจนถึงว่าเราจะเล่นยังไงทีนี้ การเล่นแบบที่หนึ่งที่สองก็เตะด้าน หลังเท้าและลูกแปร ถ้าไม่มีภาพเราไป search แล้วไม่มีภาพนักเรียนก็ ถ่ายจริงเลยเดี๋ยวนี้มือถือนี่มีเยอะนักเรียนทำแล้วก็เตะถ่ายนี่แหละครับแล้วก็เอามาลงภาพนักเรียนดูคนที่สองว่าเขาแต่งภาพของเขายังไงเชิญครับ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมานำเสนอโปรแกรม PowerPoint นะคะ การทำ PowerPoint ที่ดิฉันได้เรียนรู้จากคุณครูผู้สอนค่ะ ประวัติส่วนตัว ค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงพัชรมัยมูลผล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1โรงเรียนอุดรธรรมานุสรณ์จังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่อยู่บ้านเลขที่ 71 หมู่ 1 ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ รายวิชาที่ชอบ 1. ศิลปะ 2. ภาษาไทย 3. พละ และ 4. ภาษาอังกฤษค่ะ
กราบเชิญนะคะรอง
อาชีพที่ชอบ 1. ตำรวจ 2. นักร้อง 3. นักวาดภาพค่ะ แรงบันดาลใจนะคะ 1. เพื่อน 2. ครอบครัว 3. แฟน 4. เสียงเพลง 5. คนรอบข้างค่ะ ละครที่ชอบนะคะ 4 หัวใจแห่งขุนเขาค่ะ ภาพยนตร์ที่ชอบนะคะคือแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ อาหารที่ชอบ 1. ข้าวผัด 2. ก๋วยเตี๋ยว 3. ส้มตำ 4. ต้มยำกุ้งค่ะ นิสัยส่วนตัวนะคะ ก็เป็นคนชอบสนุก พูดมาก ชอบร้องเพลง ปัญญาอ่อนค่ะ
รู้ค่ะ
งานอดิเรกของดิฉันนะคะ 1. ร้องเพลง 2. วาดรูป 3. เล่นโทรศัพท์ค่ะ สิ่งที่สนใจนะคะคือการเรียน กีฬา เพลง ครอบครัวและเพื่อนค่ะ เพลงที่ดิฉันชอบนะคะ 1. เพลงเยาวราช 2. เพลงทำไมต้องคิดถึงเธอ 3. เพลงคืนความสุขให้ประชาชน 4. เพลงยังไม่พ้นขีดอันตราย 5. เพลงกราบธุลีดินค่ะ สีที่ชอบนะคะ 1. สีม่วง 2. สีฟ้า 3. สีเขียวค่ะ นี่ก็เป็นภาพรวมภาพเพื่อนๆของดิฉันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถามก่อนจากการที่เราเรียนการสร้าง PowerPoint มานี่เราได้นำไปใช้ทำอะไรได้บ้าง
ก็ ไว้นำเสนอแบบว่าเวลาครูเวลา
ให้ทำโครงงานอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี
ก็ได้นำไปใช้
แล้วไปทำไปใช้วิชาไหนบ้าง
วิชาภาษาอังกฤษสังคมแล้วก็คอมพิวเตอร์ค่ะ
ได้นำไปใช้แล้ว
ค่ะ
อันนี้วิชาคอมพิวเตอร์
ครับ อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย คนที่สามครับขอสักสามคน หมดแล้วใช่ไหม อ่ะ เอาหมดแล้วครับ เหลือไหม เอามาครับ มีไหม มีไหม อ่ะไม่มีคน
ลูกๆม.2/1 เจอกันอีกแล้ว คราวที่แล้วไปเจอภาษาอังกฤษสนุกมากนะมาวันนี้ก็สนุกนะพอดีท่านผอ.มาไม่ทันกลุ่มแรกนำเสนอไปแล้วนะครั้งนี้กลุ่มที่สอง ทำได้ยังครับ PowerPoint
ทำได้แล้วค่ะ
แล้วเอาไปใช้แล้ว กี่วิชา
พระพุทธ
เก่งมากเก่งมาก ให้เราใช้เรื่อยๆนะลูกนะ ขึ้นม.3 ก็ เราคุณครูทำเป็นรายงานให้มานำเสนอในรูป PowerPoint หน้าชั้นเรียน เพื่อนๆจะได้เห็นด้วย และอีกอย่างเราสามารถที่จะคัดลอกเอาไปดูที่บ้านก็ได้ในเครื่องนะ ก็ จะใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้น ทีนี้ คุณครูสะอ้านได้แนะนำเมื่อกี้น่าสนใจมาก คือเรามีโทรศัพท์ใช่ไหมลูก สามารถที่จะถ่ายภาพไม่ต้องไปเอาภาพที่เขามีแล้วเราถ่ายเราเองมาใส่ก็ได้ประกอบนะ ก็เอาเนื้อหาวิชาที่เรียนนะ ก็จะเก็บตัวนี้ไว้นะ ก็จะฝากให้คุณครูเลิศศักดิ์ลงเว็บไซต์ให้นะครับ อันนี้ ก็ จะให้ พวกเราได้ทำอีกนะครับ วันนี้มาเห็นอะไรดีๆเยอะนะ รู้สึกว่าคล่องขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เริ่มจะเก่งแล้วเนี่ย
ได้นำไปใช้
ได้เริ่มคนนำไปใช้ แล้วก็สรุปได้ชัดเจนมากนะ ขอบคุณลูกๆนักเรียนนะขอบคุณครูสะอ้านด้วย ขอบคุณครูเลิศศักดิ์นะครับ ที่ช่วยมาบันทึกภาพ วันนี้พอดีมีท่านผอ.จากหนองสวรรค์วิทยาคารนะครับ ท่านมาเยี่ยมนะครับ
เรียนสวัสดีครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
ครับกับท่านโรงเรียนวิทยาคารก็จะให้ท่านพูดกับลูกๆนิดหนึ่งเชิญท่านผอ.ครับ
มาจากโรงเรียนหนองสวรรค์
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการครับดร.ธีระเดชครับ ก็ นักเรียนมีความเก่งเป็นเรื่องที่ เมื่อก่อนไม่มีไม่พบ สมัยก่อนจะไม่มีนักเรียนที่เก่งด้าน ICT การพูดการ ปฏิบัติ พวกเราจะรวดเร็วมาก ก็ขอฝากเรื่องที่พวกเรา น่าจะรู้แล้วล่ะ ก็คือสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามมากับ ICT นี่แหละ พยายามสกัดให้ได้เลือกให้ได้ เหมือนปลามันต้องมีเนื้อแล้วมีก้างด้วย อย่าเอาก้างเข้าไปมันติดคอนะ
ค่ะ
ก้างแปลว่าของไม่ดีที่มากับเรื่องนี้นะฝากแต่พวกเราเก่งมากครับโดยเฉพาะเมื่อครู่นี้พูดฉาดดี นะฮะแล้วก็ เป็นเรื่องที่ประทับใจที่ว่าอนาคตนะอยากจะเป็นนั่นเป็นนี่ก็ทำให้ได้สมหวังนะแต่อยากให้เป็นครูหน่อยเดี๋ยวครูเก่งๆจะหายไปนะอยากให้มีครูใครอยากเป็นครูเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
พอ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ครับพวกเราเรียนต่อนะ
ค่ะ
ทีนี้งานวันนี้เหลือเวลาอยู่ 5 นาที